สวัสดีครับ วันนี้ช่างส้วมในตำนานจากคลินิกห้องน้ำและก็ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการวันนี้นะครับผมจะพามาดูการแก้ไขปัญหาหน้างานนะที่ชักโครกกดไม่ลงนะที่เกิดจาก ท่อระบายอากาศไม่มีนะหรือว่ามีแต่อุดตันหาจุด ทะลวงไม่เจอนะโอเคท่อระบายอากาศหรือว่า air vent นะฮะเป็นท่อ ที่จะต้องเอาอากาศที่บันดันอยู่ในท่อนะให้มันระบายออกไปข้างนอกเพื่อที่จะทำให้เวลากดฝัดชักโครกเนี่ยทำงานเต็มประสิทธิภาพนะหลักการของท่ออากาศคิดง่ายๆนะเหมือนเราสูบลมจักรยาน ถ้าเราดันแกนสูบลงไป ปลายของสายลมเนี่ยมีที่ให้ลมมันออกนะมันก็จะ พรืดลงปกติแต่กลับกันถ้า เรากดสูบลมลงไปแล้วลมมันเต็มในยางหรือมันไม่มีปลายทางให้ลมที่เราดันออกมันก็จะ จุกอยู่แบบนั้นนะฮะซึ่งหลักการเดียวกันก็คล้ายๆกันท่อระบายอากาศนะก็ถ้ามีอากาศดันในท่อถ้ามีช่องหรือไม่มีท่อให้มันระบายออกมันก็จะทำให้เกิดการกดไม่ลงของตัวชักโครกนะแต่เคสนี้นะฮะวิธีนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถช่วยแก้ไขปัญหาได้ด้วยการ เจาะท่อตรงนี้เพิ่มแล้วก็ต่อท่อออกไปแล้วก็เจาะทะลุออกไปนอกบ้านหรือว่านอกอาคารเพื่อไม่ให้กลิ่นแก๊สมันรบกวนเข้ามากรณีที่เป็นห้องน้ำชั้นหนึ่งนะก็จะเจาะท่อลักษณะแบบนี้ เห็นไหมฮะแล้วก็ปล่อยออกไปด้านนอก นะก็จะช่วยแก้ไขปัญหาท่อระบายอากาศไม่มีได้นะแล้วก็ทำให้ชักโครกกดฝัดใช้งานได้ปกตินะเป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับการแก้ไขปัญหานะครับ